โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับ
<laughs>
ขอสวัสดีด้วยนะครับผม โอเคนะครับผม โอเคนะครับ เนื่องจากคลิป
โอเค
ที่แล้วนะครับ อะไรวะ วิดีโอตัดเองนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะมาจุด portal กันนะครับ โอเคนะครับผม
พอเหอะพอ
ก่อนครับ เอาดีๆละก่อน มาขุดอันนี้ออกไปดิ
ครับ
ขุดอันนี้ออก เราจะไปจุด portal นู้น เพราะว่าตรงนี้เราจะทำฟาร์ม
แล้วใครทำ diamond ไว้ไหนนะครับ pickaxe อยู่ไหนครับ diamond นะครับใครทำ
ไม่รู้ครับใครทำหายไปก็ไม่รู้นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ตรงนู้นฮะ เย่
ทีนี้ก็ทำเล่นจริงเลยตอนกูออกไปข้างนอกเนี่ย
เอ้ยมึงเอาหินไปไหนอะ นะครับ
เอาไปหาอะไร
ไปไหนครับ
เอาไปทำอะไรเล่นอ๋อ
ไปไหนครับ กูให้ไปขุด obsidian ตรงนู้นครับ
นี่ครับมาดู
ไปขุด obsidian สิครับ
เราจะทำให้ตรงนี้ลาไปทางโน้นครับ
ไม่เอาครับ ตรงนี้ดีแล้วครับ ไอหาลากครับ เราจะขยายเกาะเหรอครับ ขยายปะล่ะตรงเนี้ย เอาเปล่า
ขยายได้นะครับ
เอาปะล่ะครับ แต่ตอนแรกวันนี้เราจะมาจุด portal นะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับ
พูดดีๆเลยครับ พูดดีๆเลยครับ
โอเคครับ โอเคนะครับผม
แหม เออแค่นั้นแหละ
มาแค่ผม
จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ไปขุดไอ้นี่เลยครับ ไปขุดสิครับ ไปสุด
อะไรขุด อ๋อ
ผมไม่ทำอะไรครับ ผมไม่ทำอะไรนะครับ ไปเลยครับ ขุดสิครับ
แหม ช่างแอร์
อะไรหรอ ช่างเอ
ไม่เคยดูไม่เคยดูเลยสิ
ใคร
ผมไม่เล็กนะครับช่างแอร์เคยดูป่ะ
ไม่เคยดูครับ
ลองเปิดหาเดี๋ยวก็มี ไปหาใน YouTube
โอ้นะครับ ขณะนี้รถเก็บขยะก็มาเก็บขยะหน้าบ้านผมนะครับ ไปสิครับ
แล้วว่ากลิ่นนี้หอมละมุนเลยนะฮะ
<laughs> กลิ่นนี้หอมโชยมากเลยนะครับผม ไอ้ก่อนแล้วขุด
เดี๋ยวว่าขุดต้นไม้ก่อนดีกว่า
เอานี่ เอ้ยก่อน
อะไร
ไป
ครับ
ขุดไอ้นี่ก่อนเอานี่ออกก่อน
ขอเหอะขอคุยเกียรเลย เอาอะไรครับ
obsidian เอา obsidian มาก่อน
เดี๋ยวจะขุดหินออกก่อนค่ะเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขุดต้นไม้ครับ จะได้ไม่รก
โอ้โห
แม่
โอ้โหโอ้โหมันเจ็บมือเลย อันนี้ก็บ้านสามตาปาฏิหาริย์ครับ
เดี๋ยวต้น
โอ้ย
อะไร มันน่ะ
อันนะอจิบเฮอจะปะเฮอ
แล้วทาง pickaxe ยังเนี่ย pickaxe diamond ทำยัง
ยังเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวทำให้ครับ
ครับ
พอเถอะพอเถอะพอเถอะ
ครับผม
เริ่มรำคาญเริ่มรำคาญแล้ว
ครับผม
ใครมึงวางกล่องคราฟไว้ตรงนี้เนี่ยโห
ทำไมล่ะครับ
โคตรเท่เลย ลกก็มันดูแปลกๆตานะฮะ เดี๋ยวไปขุดก่อน
มึงไม่หยุดนะครับเลยนะครับ มึงหยุดเลยครับเพื่อไม่ได้เป็นภาระของลูกหลาน
มึงไม่มีหลานเว้ยไม่มีลูกด้วย
หล่อเลย มึงไม่มีลูกเหรอ
เออกูยังเด็กอยู่
ลูกอะ ลูกอันนั้นอะ
ลูกอะไร
ลูกเล็ก
ลูกบอลน่ะ
ๆเออนั่นแหละ
ลูกบอลที่มันเด้งได้เหรอ10 บาทอะไรนั่นใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ โอเค ทำ เรียบร้อยแล้ว
ขอตัวสักครู่นะฮะ จะไปหาอะไรกินก่อน
นั่น เอา ไป จังไรชิกันโน โอ้ยโอ้ย เอาผิดทาง ต้องเลี้ยวตรงนี้จูวุ่นวุ่นวุ่น โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฆ่าตัวตายกันนะครับ เดี๋ยวเอาของเก็บ ก่อนนะครับ ก็นะครับ คุณกรณ์ไม่หาของกินนานมาก เดะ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  ไป เย่โอ้เย่ อะไรครับ
ของกินหมด <laughs> ของกินหมด
สมครับผม สมครับผม ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ขณะนี้ของกินในตู้กับข้าวท่าน ได้หมดลงแล้ว ตึงตึงตึง
ทำไมมันขุดนานอย่างวะเนี่ย
คุณไร
โอ้โหรำคาญเวลาคนเห็น obsidian มันจะขุดนาน ดึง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 อ๋ออะไรขึ้นมาเนี่ย
อะไรเหรอครับ
อ๋อ sticky ช่างแม่งนะฮะอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก กด Steam นี่ก็อัปเดตนานจริงๆแล้วตบด้วย
อะไรครับ
redstone
อะจริงเหรอครับ แฮะ
จริงเหรอ
แฮะ
<laughs> พอเหอะ
แฮะ แฮะ แฮะแฮะ เดี๋ยวแฮะ ถือดึง ถือดึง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 ถือดึง
ไม่เอาที่ขุด
ถือดึง
diamond ไปขุด หินไอ้นี่ด้วยวะ หินดักดานอะ
เห็นเลยครับ
หินดักดานอะไม่รู้จักเหรอ ไม่ล็อกอะ
ถ้าล็อกก็เข้าไม่ได้สิครับ
น่าจะขุดได้ขนาดมันยังขุดหิน obsidian เลย ดึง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 
ดึงดึง อาจะอะ
จะ <coughs> โอ้ยเชี่ยเชี่ยตีกูทำไมวะ
อาจะอะ
กูให้ขุดเองเลยแม่ง
อะไรเหรอครับ
แต่ก็ตบเดน redstone อ้าว กูจะแอคเคาท์ทำไมวะเออ
ผม แอดเขาไม่ได้แอดเราใช่ไหม
แอคเคาท์
อ้าว เสียงเพลงขึ้น ผมไม่อินขนาดนั้นปิดแม่งเลย
โอ้กว่าจะพิมพ์เสร็จนี่ก็ นานไปหลายชั่วโคตร พิมพ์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  เฮ้ยใกล้จะมืดละชิบหายละ กูต้องขุดให้เสร็จก่อนมืด กูขี้เกียจหาเช้ากินค่ำ มันไม่งามนะฮะ
มันไม่ใช่จะมืดแล้วก่อน เข้าบ้านแล้วงีบแล้ว
เฮ้ยมันยังนอนไม่ได้
กูนอนอยู่เห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงนอนแล้วเหรอวันเนี้ย โอ้โหไม่รอกูเลย รอกูด้วยปิดบ้านก่อน ผ่อนคลายสบาย สบายแล้ววะ
สบายตูด ไม่ใช่
เสร็จแล้วไปก่อนแล้วใครถึงก่อนชนะ เย่ถึงก่อนเย่
ฟดรถ
เย่ อี
กำ กูลืมกระแป่งน้ำเหรอเนี่ย
ที่จริงไม้ตัวต้องมีเยอะๆมากๆเลยเนี่ย เดี๋ยวรำคาญแล้วเอาดินมานิดเออนะ กูจะไปปลูกต้นไม้ข้างบนละรำคาญ
บลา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  บลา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 
เออนั่นแหละนั่นแหละอี
กรรม
อึ๊บ ดื้อ
ไอ้กอนมึงทำอะไรอ่ะมึงอยู่ไหน
จะปลูกต้นไม้ข้างบนบ้านด้วย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้กอนมึงมาขุดตรงนี้ออกก่อนดิ เราจะทำประตูนรกหรือว่าเราจะมาเล่นกัน
เราจะมาทำประตูเกือบกึ่งนรกนะฮะ
นะครับ
ใช่ละ แหม
นะครับ
แล้ว ของไม่ได้หายเนี่ยโอ้โชคดีโชคดี เจริญเจริญเจริญลูกเจริญเจริญเจริญ มาเหอะนะครับ อยากขยายเกาะไงไม่รู้แต่ว่ามันไม่มีตังค์ไม่ใช่เหรอ
<laughs> เรื่องทำอะไรเนี่ย
ปลูกต้นไม้บนบ้านอ่ะมันเท่จะตายนะครับ
ถ้ามันโตนะครับ
แล้วตอนนั้นมึงปลูกมึงโตไหมครับ
ปลูกตอนไหน
โอ้ยจะหยิบอะไรวะเนี่ยลืมเหรออันนี้
แก ลืม
ขวานเหล็กโอ้โหลืมไปได้ยังไง ขวานภาษาอังกฤษอะไรครับ
ลืมไปเลยว่าเคยมีค่า ขวานแล้วครับ แอค
ไม่ใช่
pickaxe pickaxe นั่นมันหิน ที่ขุดหิน
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
อ่านว่า X X
Action
X
เฮ้ยตกใจตกใจตกใจ
โอ้ยเฮีย กล่องเปิดไม่ได้ก่อน
อุ้ย
ทำไงดี ก่อน
โอ้ อะไร
<laughs>
อะไรมึงอะไร
เปิดไม่ได้ ไอ้ก่อน
เนี่ยเปิด
กอง
เฮ้ย ไอ้แซคขุดทิ้งเลยมึง เดี๋ยวก็ชิบหายมึงคนเดียวหรอกไอ้เหี้ย เฮ้ยเปิด
แฮะ
มึงเอา pickaxe ขุดอันนี้ดิ
กูเห็นไหมว่ากูทำอะไรอยู่
โอ้ฉลาด เห็นว่ามึงกำลังขุดหิน obsidian
ว้าย
<laughs> เอาคืน
<laughs>
<laughs> เอาคืน
เลือดกูจะหมดแล้วเนี่ยเหลือ3 หลอดครึ่ง
เย่ เย่เย
มึงไม่ต้องมาเย่เลยก่อน
่
เย่เย่ไม่ใช่
เอาวางไว้ที่เดิมด้วยนั่นแหละจำแมว
เอา obsidian มาอัน
จะเลือดคอ โคดโคดพกช้ำพกช้ำไม่ใช่ละ <laughs> ทำอะไรน่ะมันทำอะไรครับ
ถามพ่อมึงสิครับ
เออเออเออ เออเออถูกละถูกละ
เดี๋ยว
ใครมาทำวางหินไว้ล็อกขนาดนี้เนี่ย โธ่
เรียบร้อยแล้วครับผมเอาไม้มาดิ คุณมึงทำเป็นเหรอครับไม้อะ
ไม่มี เอาไม้เก็บไปหมดแล้ว พังเลยเห็นไหม เห็นไหม
ไม่เห็นครับ
กูพังเลยสิ
จริงอะ
มึงคนเดียว นี่อีเตอร์หิน ที่จริงก็เปิดประตูให้ได้ครับ
เฮียแทบตก
<laughs> พอไปทำหินต่อไป
มึงทำไม้ด้วยตรงนู้นนะ เดี๋ยวกับผม จะไปขยายเกาะตรงนู้นหน่อย ขยายเกาะมัสลูม
เอาไม้มาต่อเปล่า
เอาไม้ด้วย เอาไม้มันติดระวางทำเป็นไหมเหรอสกายบล็อกอะ
จำไม่ค่อยได้วะ
สกายบล็อกอะ จำได้เปล่า
เริ่มจำไม่ได้แล้วจำได้ น่าจะลืมแล้วมั้ง เดี๋ยวขอลองกัน
จัง
เราวางผักไว้ตรงนี้ปึ๊บปึ๊บ
อะไรครับคุณมึงทำเลย
ปึ๊บปึ๊บ ยังไงวะ
อาจจะ
อย่างนี้ป่าวะ จำไม่ได้
จะไม่ได้ทำไงครับ
ไม่รู้เลยครับ
ถามแม่สิครับผม
แล้วกูจะกลับยังไงวะเนี่ย นี่ น่าจะประมาณนี้นะครับ
เอาดินไปขยายเกาะลงเราเปล่าก่อน หรือว่าเอามาขยายดินตรงนี้พอ ขยายดินตรงนี้หรือว่าจะไปขยายที่เกาะเรา
ขยายดินตรงนั้นดีกว่าจะได้ ไอ้นี่ได้
ทำฟาร์มมัสลูม
มัทฉะรูม มัทฉะ รอมัน รอไฟแค่นั้นแหละ You can sleep at night.
Nice.
Nice shot ใช่แล้ว ขณะนี้เวลาพอเหอะไม่เป็นละ โอ้โห
ไอ้ตอนวันเอา pickaxe มาหน่อยดิ
พี่แอกอะไร
pickaxe หิน ย้ำว่าหิน
จะวิ่งมาแล้วนะ จะวิ่งมาแล้วนะ หนึ่ง สอง สามเดินไม่ได้วะ ไม่ได้ วิ่งไม่ได้เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮึบโอ้โห แจ่มแมวมะ
เมียว
อ้าว
แจ่มแมวอ่ะ แจ่มแมวอ่ะ โอเคแล้ว ก่อนไอ้ก่อน ไอ้ก่อน ไอ้ก่อนสกายหลุด สกายคุณหลุดเหรอครับ เน็ตคุณหลุดหรือสกายหลุดครับ เน็ตหลุดเหรอครับ แป๊บนึงครับรอคุณกรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวพอคุณกรณ์มา แล้วค่อยกลับมาเจอกันอีกที
อัด
โอเคครับเราก็กลับมาต่อกันเลยนะครับ
มากลับมาอัด แก้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> พอพอพอ
พอแล้ว เราก็จะมาทำฟาร์มกันเนาะ มา ตรงไหนตรงกลางวะ
เองก็ทำฟาร์มตอบเลยนะด้วยแต่ข้าจะไปขุดหิน obsidian ออกก่อน
1 2 3 4 อะไรวะ 1 2 3 4 5
โอ้ของเพียบเลยอะ
4
จริงๆนะเนี่ย
ตรงนี้ขุดรูเลยนะ ก่อนเอาถังน้ำมาหน่อยดิ ก่อน ก่อน ไอ้ก่อน
ถังน้ำทำเองสิครับ
ไอ้ก่อน
ทำถังน้ำไม่เป็นอ่ะ
จะให้ช่วยหน่อยแม่งจะฝากของหน่อย ฝากได้ปะล่ะ
อะไรนะ
มาฝากของมาตรงนี้หน่อย
พูดดังๆดิ
จะรับฝากของหน่อยได้ไหม 3 4จะฆ่าตัวตายแล้วเพราะว่าจะไอ้นี่ กามเปโกแล้ว
เขาห้าม ฆ่าตัวตาย
ไม่ได้ฆ่า เนี่ย เยอะไหม เรียบร้อย แป๊บนึงนะ ชึบอ่ะ ชึบเอ้ย ก่อนวันหยิบบล็อกเคไหมบล็อกเอ้ยก่อนทุบน้ำแข็งให้หน่อย
ทุบแล้วทุบแล้ว เดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวปิดให้ก่อน
ไม่ทันแล้วตายแล้ว
อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้ทุบให้แล้วนะ
น้ำมันไหลตามไม่ทันไง ช่างมันเตอะ
อ้าวกดผิดชิบหายเลย
แล้วเคอยู่ไหนอะเคอะ
แซกเอาน้ำมาใส่ อยู่นี่อยู่นี่เอาน้ำมาใส่ใหม่ดิแซก
เอามา เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย
กดผิดเมื่อกี้ไปโดนข้างล่าง
มึงทำเป็นบล็อกด้วยก่อน
เอาน้ำใส่ใหม่ดิ
โอเค ทำเป็นบล็อกด้วยเคอะ ขอบล็อกหนึ่ง
ไปบล็อกหนึ่งอะ
เอามา
เอาไป
อ่ะฝากหน่อย เรียบร้อย บายบี
ทำปิดเอาไว้ให้จะได้ไม่ละลาย
หัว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 
เอาหล่นโลกอ่ะ
ตั้งใจ
โห ฉลาดแท้ และตำลึง
ก่อนเอากระป๋องน้ำมาหน่อย ถังมาหน่อยเอาถังมาหน่อย ขอถังหน่อย
แป๊บ ที่ไหนวะแป๊บซี่ชีวิตเกิดไม่ใช่
อยู่ไหนอยู่ไหนมาเอามา แล้วตักวางเนี้ย ให้ทำผิดแป๊บนึง ต้องวางนี้สินะ เงียบ ลงไปโอเคไม่ต้องนะ อ่ะเรียบร้อยวางน้ำตรงนี้ ก่อนวางน้ำดิ นั่นแหละ
นั่นยังไม่วางใช่ไหม
ฮะ
วางไปแล้วเว้ย
เฮ้อ
กูไม่ไป
เออ
เดี๋ยวเอาไม้มาขยายนี่ก่อนดีกว่า
เรียบร้อยแล้วอ่ะ
โหไม้น้อยไป
เรียบร้อยต่อไปก็เอาเคียวมา มีซีดปะเอาซีดมีนี่ว่า ก่อนปลูกชูการ์เคด้วย 4 ทิศน้อง3 4ก่อนวันทุบหิมะให้หน่อยดิ
แป๊บแป๊บ ไม่ต้องใช้หรอกไอ้ก้อนหินนะ พูดอะไรบ้างดิอย่างเงียบ
อะไรเหรอ อะไรก่อน
พูดอะไรบ้างอย่างเงียบหรือมันสนุก
อ่ะบลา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  บลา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 
ทราบ
บลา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 
ใจเย็น
ชึบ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 
ปุ๊บแล้วแม่งก็ลงมาใหม่
อะไรเหรอ ชึบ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 
ฝั่งนี้
ชึบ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  ชุบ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 
โอเคทำให้สุดนี่เลย ทำถึงนี้เลย
เนี่ยสุดแล้ว
ตรงนี้ด้วย เออนั่นแหละ
4บล็อกแล้วครบแล้วไปต่อไม่ได้แล้ว
เออนั่นแหละครับ เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อย่ากระโดดดิเว้ยอย่ากระโดด เดี๋ยวมันกลับกันเดี๋ยวมัน
มันเป็นเองเห็นไหม เนี่ยตรงนี้นะ
เฮ้ยมึงจะกระโดดทำไม
เนี่ย <laughs>
<laughs> นี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวช็อตปากก่อนดีกว่า กันมันเกิด กัน creeper โอ โอ้เมื่อกี้กูกล้ากระโดดมันไงไม่ได้เกือบตก
โดดโดดเหยิงเหยิง กลับเป็นเหมือนเดิมกลับเป็นเหมือนเดิม
กายสดขอบฟ้า จะไม่ยอมย้อนมา ต้องไป ถึง ดาว ไฟ ไกล ขอบ ฟ้า ยอม มา
เป็นห่าอะไรครับ
ถึง
เป็นห่าอะไรครับ
ไฟ เอออยากร้องเพลง เฮ้ยแซก
What
เองอะ ทำทอชเพิ่มด้วย
ทำเองสิครับ
อ้าวไอ้นี่คนตีนเว้ย
ไม่ว่างครับ
จะไฟเหรอ
ไม่ไฟครับ
หมดแล้วด้วยเนี่ย
มีบอลมิวไหมครับ
มีอยู่มีโบนอยู่
มีบอลมิวด้วยเหรอครับ
บอกว่ามีแต่โบน
ไหนอะโบนนะเอามาดิ หออยู่นี่
ในกล่องไง
โอเคนะครับ คลิปนี้เราก็ได้ทำฟาร์ม นะ
ทำข้าวมั้ง
ใช่ครับทำข้าวด้วย
อ้าวเฮียเผลอถูกเฉยเลย
ที่เดอเดอเดอ จะทำอะไรครับ โอเคนะครับ
มีดินไหม ดินน่ะ ดินน่ะมีปะ เป็น ที่ไว้ให้นี่หน่อยดิ
มาจบคลิปกันมาจบคลิป
เออ
มายืนตรงนี้ มายืนตรงแปลงอะ
ใครออก
หน้าแปลงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
นี่ยืนนี้นี่มา หันหน้า อาชึบอาชึบ อาจจะ ไอ้ก้อนมานี่ ไอ้นี่ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่ เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ เร็วเร็วเร็ว
ไม่
เร็วเร็วเฮ้ย
ไม่รู้
เร็วจะจบคลิปแล้วเร็ว
อ๋อครับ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  อยู่ไหนวะ
อยู่ใต้โลก เดินตกลงมาเอง
อ้าว ฉลาดเลยเพื่อนกู
นะ เร็วเร็วมาจบคลิปอยู่ไหนเนี่ย
จับได้ก็หาไม่เจอเอ้ยให้ตังค์ก็หาไม่เจอไม่ใช่เหรอ อะไรวะจำไม่ได้
ก่อนอยู่ไหน
หาไม่เจอหรอกฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้เร็วจะจบคลิปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า เนี่ยเฮ้ยไอ้หอยทอด ดิจบเลยจบเลย อ๋อโอเคครับ
โอเคครับไปไหนครับ
เดี๋ยวขอตักลาวาแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอเคครับ มาเร็ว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 
ผมเป็นคนหาเช้ากินค่ำ
เร็ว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  เร็วเร็ว
เพิ่มความสว่างให้หน่อยเออโอเค
ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดด โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอลากันไปด้วย คลิปการทำฟาร์มนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีด้วยครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย